อัปเดตภารกิจให้ยาพลายลุงตู่วันที่ 5 ครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ปฏิบัติภารกิจเช่นเดิมครับ อาหารมื้อนี้เป็นมะขามเปียก กล้วยและก็ขนุนสุก ซึ่งขนุนเนี่ยส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณเลยครับ ถ้าใครได้กินแล้วก็อดใจไม่ไหวแน่นอนครับ หลังจากยัดยาเสร็จก็นำไปวางไว้ที่จุดเดิม ซึ่งเป็นทางเดินของพลายลุงตู่เขาครับ ช่วงนี้ทั้งสองตัวสีดอยโยโย่กับพลายลุงตู่เนี่ยตัวไม่ติดกันครับ แยกทางกันเดินชั่วคราว สีดอโยโย่กำลังสนุกกับสระน้ำอีกจุดหนึ่งครับ และตอนนี้ก็กำลังหลงไหลในการแอบกินต้นมันสำปะหลัง แบบว่าไม่แคร์ว่าเขาเนี่ยจะมีอาการท้องอืดเลยครับ ก็เป็นปัญหาที่พี่เจ้าหน้าที่กำลังแก้ไขอยู่ครับ
พี่ตู่เราล่ะ
นู่นเข้าป่ายูคา หลบในป่ายูคาแล้ว
เลี้ยง
เต็มเลย
ใส่หางขึ้นหน่อยนั่นแหละ
ถึงไม่ค่อยสนใจอะไรเลย
ในเมื่อพฤติกรรมของสีดอยโยโย่เป็นแบบนั้น ก็เลยทำให้พลายลุงตู่เนี่ยยืนกินผลไม้และมะขามเปียกที่วางไว้
แต่ขนุนเรากินมัน เราแหวก
จนหมดเลยครับ ไม่เคยได้กินอะไรชิลๆแบบนี้มาก่อนเลยก่อนหน้านั้น
สบายใจแล้ว
อิ่มแล้วลงน้ำ ขามเปียกก่อนสอง
มะขามเปียกใส่เกลือแซ่บหลาย
ถูกเลย ตอนนี้กินกระติ่งแล้ว
กินผักตามอีกเอา
ตอนนี้ผัก
ล้างปากเลย
ผั
แก้มแล้ว
กแก้มแล้วทีนี้เปรี้ยวโพด
ล้างมือ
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 เช็ดปากล้างมือ
กินใหญ่เลย
อร่อยอร่อย
กล้วยเกยโอ้วันนี้ กินเยอะเลย
กล้วยนี่กล้วยเลยเข้าปาก อิ่มเลย
โอเคสำเร็จไปอีกวัน
พรุ่งนี้กินงานตรงนี้
เข้าเป้าเข้าเป้า
ครับเป่า
เข้าเป้า
จะอยู่ตัวเดียวกินง่ายอยู่
วันนั้นไอ้ โยโย่มันไม่ยอมให้กินวันนั้น
ใช่ กินไปลุงจะได้หาย
อืม
นี่สำรวจกองยานะครับกินหมดหรือไม่
นี่นี่
นี่มาตรวจสอบกองยาที่เทยาไปนะครับไม่มีเหลือ กินหมดเลยครับช่วงนี้ กินเสร็จ คุณลุงตู่ก็เข้าที่พักแล้วครับนู่น
สำหรับการติดตามอาการล่าสุดของพลายลุงตู่ พี่ๆเจ้าหน้าที่บอกว่าพลายลุงตู่เดินดีขึ้นเยอะมากเลยครับหน้าตาของพลายลุงตู่ดูสดชื่นขึ้นมากๆเขาคงจะหายเจ็บไปเยอะเลยครับก็สรุปภารกิจเลยนะครับว่าการช่วยพลายลุงตู่ให้หายจากอาการบาดเจ็บเดินกระเพกค่อนข้างได้ผลอย่างดีเยี่ยมเลยครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนที่เราทำได้และก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกฝ่ายขอบคุณทุกการดูแลที่ดีจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ร่วมกันสนับสนุนภารกิจในการดูแลทุกๆครั้งครับ เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล